บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมธรรมะอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้วอันผู้ปฏิบัติ ผู้ได้บรรลุพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยกาลและเอหิปัสสิโกควรเรียกให้มาดูได้ควรทำความเข้าใจในบท ว่าเอหิปัสสิโกนี้ให้ต่อเนื่อง กับอกาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลาตามที่ได้อธิบายมาแล้วก็พึงสรุปบทว่าอากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลาโดยเป็นสัจธรรมธรรมะที่เป็นของจริงของแท้ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้จึงเป็นของจริงของแท้ที่ตั้งอยู่ ดำรงอยู่ไม่มีกาลเวลาธรรมะคือคำสั่งสอนอันเรียกว่าศาสนธรรมหรือพุทธศาสนาซึ่งตรัสแสดงสัจธรรมที่ได้ตรัสรู้สั่งสอนก็เป็นอมตาวาจา วาจาที่ไม่ตายดังพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่าสัจจะแลเป็นวาจาที่ไม่ตายคือคำสัตย์ เป็นวาจาที่ไม่ตายและตรัสไว้ว่าธรรมะของสัตบุรุษทั้งหลายไม่เข้าถึงชรา คือความแก่เก่า ชำรุดทรุดโทรมส่วนธรรมะที่เป็นปริยัติซึ่งหมายถึงว่าการสดับรับฟัง การอ่านการท่องบนจำทรงการเพ่ง ด้วยใจพินิจพิจารณาขบเจาะด้วยทิฏฐิ ลงความเห็นคือทำความเข้าใจให้ถูกต้องซึ่งทรงอยู่ด้วยสัญญา ความจำหมาย ในใจของตนย่อมประกอบด้วยกาลเวลาเพราะสัญญาคือความจำนั้นไม่เที่ยงต้องเกิดต้องดับ จำได้ลืมได้หรือว่า จำได้ตลอดชีวิต สิ้นชีวิตแล้ว ก็ดับไป พร้อมกับนามรูปที่แตกดับในโซนที่เป็นปฏิบัติธรรมก็เป็นสิ่งที่ปฏิบัติเพื่อให้ได้ผลบรรลุถึงภูมิเป็นที่บรรลุการปฏิบัติที่เป็นเหตุและผลคือการบรรลุก็เป็นสิ่งที่เกิดดับเพราะเมื่อบรรลุ ถึงภูมิที่บรรลุการปฏิบัติเพื่อบรรลุและผลคือการถึงก็เป็นอันว่าสิ้นสุดก็ประกอบด้วยกาลเวลาแต่ว่าภูมิที่บรรลุ อันเป็นภูมิที่สุดที่เรียกว่านิพพานเป็นภูมิที่ตั้งอยู่ดำรงอยู่เป็นอากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลานี้ในความหมาย ของคำว่าอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลาและกาลิโกประกอบด้วยกาลเวลาที่ประกอบกันอยู่อีกอย่างหนึ่งอากาลิโกในความหมาย ที่ปฏิบัติบรรลุผลได้ไม่มีอะไรคั่นทุก การทุกสมัยเมื่อครั้งพุทธกาลในเวลาต่อมา ในบัดนี้และต่อไปก็เช่นเดียวกันเมื่อปฏิบัติในเหตุก็บรรลุผลทันทีผลที่บรรลุนั้นบังเกิดขึ้นสืบจากเหตุต่อจากเหตุทันทีไม่มีขั้นอันหมายถึงภูมิ ชั้นของตนของจิตใจหรือภาวะของตนของจิตใจดังที่ได้กล่าวแล้วว่าทำชั่วเมื่อใดก็เป็นคนชั่วขึ้นทันทีคือภูมิ ชั้น ภาวะของตนของจิตใจ ชั่วขึ้นทันทีทำดีเมื่อใดภูมิชั้นของตนก็ดีขึ้นทันทีเป็นคนดีขึ้นทันทีและเมื่อก่อทุกขสมุทัยขึ้นคือก่อตัณหาอุปาทานขึ้นในสิ่งใดเมื่อใดก็เป็นทุกข์ในสิ่งนั้นเมื่อนั้น ทันทีดับตัณหาอุปาทานได้เมื่อใดก็ดับทุกข์ได้ทันที สืบต่อกันไปเหตุผลซึ่งเป็นขั้นปฏิบัติภายในเกี่ยวแก่ภูมิ ชั้นของตนของจิตใจภาวะของตนของจิตใจดังกล่าวมานี้เป็นอากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลาดังนี้คือการให้ผลบังเกิดขึ้นสืบต่อจากเหตุที่ทำทันทีไม่มีขั้นนี้เป็นอากาลิโกในความหมายเกี่ยวแก่การให้ผลซึ่งต่างจากการให้ผลของต้นไม้ตามที่เปรียบเทียบไว้ ว่าต้องมีระยะการเวลาให้ผลแต่ว่าธรรมะ ที่ปฏิบัตินั้น เมื่อปฏิบัติเหตุก็ให้ผลทันที เป็นเหตุเป็นผลที่ต่อกันทันทีไม่มีขั้นดังกล่าวเว้นแต่ผลที่เป็นภายนอกเป็นส่วนที่ร่างกายจะพึงได้รับอันเกี่ยวแก่สิ่งแวดล้อมทั้งหลายเกี่ยวแก่บุคคลภายนอกเกี่ยวแก่โลกธาตุภายนอกดังที่ได้ยกเอาธรรมสมาทานสี่อย่างขึ้นมาแสดงไว้แล้วนั้นอันนับว่าเป็นผลภายนอกแต่ว่าผลที่เป็นภายนั้นนั้นภายในนั้น บังเกิดต่อจากเหตุที่ปฏิบัติทันทีดังกล่าวตรงนี้จึงจะต่อถึงพระพุทธถึงพระธรรมคุณบทว่าเอหิปัสสิโกควรเรียกให้มาดูซึ่งฟังดูก็คล้ายๆกับว่า เรียกใครๆให้มาดูได้ ให้มาพิสูจน์ได้ว่าเป็นสัจธรรมเป็นของจริงเป็นของแท้แต่ว่าอีกความหมายหนึ่งสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนั้นพึงเข้าใจว่าพึงเรียกตนเองนี่แหละให้มาดูก่อนให้ตนเองเห็นเสียก่อนให้ตนเองรู้เสียก่อนส่วนการจะเรียกผู้อื่นให้มาดูโดยการสั่งสอน บอกกล่าวนั้นเป็นเรื่องภายหลังเพราะฉะนั้นความสำคัญของคำว่าเอหิปัสสิโกจึงอยู่ด้วยจึงอยู่ที่ตนเองของทุกๆคนพึงเรียกตนเองให้มาดูหรือจะพูดว่าจะต้องเรียกตนเองให้มาดูจึงจะเห็นว่าธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วเป็นธรรมะอันผู้ปฏิบัติผู้ได้บรรลุพึงเห็นเองเป็นธรรมะไม่ประกอบด้วยกาลเวลาดังที่แสดงมาแล้วโดยลำดับจนถึงบทสรุปของอากาลิโกที่กล่าวมาก็หมายถึงสัจธรรมและก็หมายถึงการให้ผลของธรรมะที่ปฏิบัติปฏิบัติเมื่อใดก็ให้ผลเมื่อนั้นไม่จะไม่จำเป็นจะต้องถึงขั้น อริยมรรคอริยผลที่เป็น มรรคผลสามัญคือที่สามัญชนปฏิบัติกันอยู่ก็เช่นเดียวกันดังที่ได้กล่าวมาแล้วเมื่อทำชั่วเมื่อใดก็เป็นคนชั่วขึ้นเมื่อนั้นทำทำดีเมื่อใดก็เป็นคนดีขึ้นเมื่อนั้นอันเป็นผลที่เป็นภูมิชั้น ของตนของจิตใจแต่ว่าใครจะรู้จะเห็นดังนี้ได้ ก็ต้องมาถึงบทว่าเอหิปัสสิโก ต้องเรียกตัวเองให้มาดูคือมาดูที่กายที่วาจาที่ใจ ที่จิตของตนเองอาศัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องส่องเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้พิจารณาดูตนเอง ดูกายดูวาจาดูใจดูจิตตนเองเหมือนอย่างใช้แว่นส่องส่องดูหน้าตนเองซึ่งคำสั่งสอนของพระองค์ในข้อนี้ ก็ทรงมุ่งถึงว่าใช้ปัญญาของตนนี่แหละพิจารณาเหมือนอย่างใช้แว่นส่องพิจารณาหน้าของตนเองและในการ นี้ ก็อาศัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสสั่งสอนให้ปฏิบัติดังนี้ เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้เอง ที่เป็นสวากขาตธรรม ธรรมะที่พระองค์ตรัสดีแล้วเป็นเหมือนอย่างแว่น ส่องพิจารณา ตนของทุกๆคนเพราะฉะนั้น เมื่อฟังคำสั่งสอนของพระองค์ได้ปัญญาความรู้ในคำสั่งสอนของพระองค์หรือว่าได้ศรัทธาความเชื่อ ในคำสั่งสอนของพระองค์ก็นำเอาคำสั่งสอนของพระองค์นี้มาเป็นแว่นส่องพิจารณาดูที่ตนเองตามที่ทรงสั่งสอนนี่แหละคือการที่เรียกตนให้มาดูโดยใช้แว่นส่องของพระพุทธเจ้าคำสั่งสอน มาเป็นแว่นสำหรับส่องดู ตนเอง เหมือนอย่างใช้แว่น ส่องส่องดูเงาหน้า หรือกระจกเงาส่องดู ส่องดูหน้าของตนเองและเมื่อนำมาส่องดังนี้ก็จะได้มองเห็นตนเองว่าเป็นอย่างไรในข้อนี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอน พระราหุลซึ่งเป็นพระโอรสพระองค์เดียว ก่อนจะเสด็จออกทรงผนวดความย่อที่ทรงสั่งสอนก็มีแสดงไว้ว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จไป สู่ที่พัก ของพระราหุลเมื่อพระราหุล เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาแต่ไกลก็ต้องก็ตั้งอาสนะ สำหรับประทับนั่งไว้ถวายและเตรียมน้ำล้างพระบาทไว้ถวายเมื่อเสด็จมาถึงพระพุทธเจ้าก็ประทับนั่งบนอาสนะและทรงยกขันน้ำล้างพระบาทแต่ว่าทรงเหลือน้ำในขันไว้หน่อยหนึ่งตรัสถามพระราหุลว่าน้ำในขัน ที่เหลืออยู่นั้นมากหรือน้อย ราหุลก็กราบทูลว่าเหลือน้อย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าความละอายในการพูดเท็จทั้งรู้ของผู้ใดไม่มีความเป็นสมณะของผู้นั้น ก็เหลือน้อยเหมือนอย่างน้ำที่เหลือน้อย ในขันล้างพระบาทนั้นครั้นตรัสแล้ว ก็ทรง เทน้ำ ในขันที่เหลือนั้นหมดก็ตรัสสอนก็ตรัสถาม แล้วก็ตรัสสอนพระราหุลต่อไปว่าความละอายในการพูดเท็จทั้งรู้ไม่มีแก่ผู้ใดผู้นั้น ความเป็นสมณะของผู้นั้น ก็ไม่มีเหลือเหมือนอย่างน้ำที่ไม่มีเหลืออยู่ในขันน้ำนั่นครั้นแล้ว ก็ทรง คว่ำขันน้ำลงตรัสถามแล้วก็ตรัสสอนพระราหุลต่อไปอีกว่า ความละอายในการ พูดเท็จทั้งรู้ไม่มีแก่ผู้ใดความเป็นสมณะของผู้นั้นก็เหมือนอย่างขันที่คว่ำนั้นแล้วก็ทรงหงายขันนั้นขึ้นอีก ซึ่งเป็นขันที่เปล่า ว่างเปล่าไม่มีน้ำก็ตรัส ถามพระราหุลแล้วก็ตรัสสอนต่อไปอีกว่าความละอายในการพูดเท็จทั้งรู้ไม่มีแก่ผู้ใด ผู้นั้น ก็เหมือนอย่างขันน้ำเปล่านั้นดังนี้เพราะฉะนั้นจึงได้ตรัสสอนให้ศึกษาว่า เราจักไม่พูดเท็จทั้งรู้เพราะว่าผู้ใดพูดเท็จทั้งรู้พระองค์ตรัสว่าบาปอะไรอะไรที่ผู้นั้นจะไม่ทำนั้นหามีไม่ในครั้งนั้น พระอาจารย์ได้แสดงว่าพระราหุลท่านยังมี ชนพรรษาน้อยเรียกว่ายังอยู่ในภาวะเป็นกุมาร หรือเป็นเด็กจึงได้ตรัสสอนไว้อย่างเข้มงวดให้สำรวมระวังวาจาอย่าพูดเท็จ แม้เพื่อที่จะหัวเราะกันเล่นแล้วก็ได้ตรัสถามอีกว่า แว่นส่องนั้นมีไว้เพื่อประโยชน์อะไรพระราหุลก็กราบทูลว่ามีไว้เพื่อส่องพิจารณาพระองค์จึงได้ตรัสสอนว่าก็พึงพิจารณาพึงพิจารณากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตนทั้งในเวลาก่อนทำ ก่อนพูดก่อนคิดทั้งในเวลาที่กำลังทำกำลังพูดกำลังคิดทั้งในเวลาที่หลังจากที่ได้ทำได้พูดได้คิดไปแล้วคือเมื่อ ใคร ปรารถนาจะทำจะพูดจะคิดอะไรก็พิจารณาพิจารณาก่อนว่าการที่จะทำคำที่จะพูดเรื่องที่จะคิดนั้นเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนหรือไม่ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่ เป็นไปเพื่อเบียดเบียน ทั้งตนทั้งผู้อื่นหรือไม่เป็นอกุศลให้เกิดทุกข์โทษให้เกิดทุกข์เป็นวิบากหรือว่าเป็นกุศล ให้เกิดสุขเป็นกำไร ให้เกิดสุขเป็นวิบากเหมือนอย่างเอาแว่นมาส่องดูหน้าของตนและเมื่อพิจารณาพิจารณา รู้ว่าการที่คิดจะทำคำที่คิดจะพูด เรื่องที่คิดว่าจะคิดเป็น ไปเพื่อเบียดเบียนตน เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นเป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งตนทั้งผู้อื่น เป็นอกุศลให้เกิดโทษทุกข์มีทุกข์เป็นวิบากก็จงเว้นเสียไม่ทำไม่พูดไม่คิดแม้ว่า อาจจะพูดจะทำจะคิดได้ ก็ไม่ทำไม่พูดไม่คิด แต่ถ้าไม่เป็นไป เพื่อเบียดเบียนตน ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสอง คือทั้งตนทั้งผู้อื่น เป็นกุศลมีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากก็จงทำจงพูดจงคิดแม้ในขณะที่ กำลังทำกำลังพูดกำลังคิด อยู่ ก็ให้พิจารณาพิจารณาไป เช่นเดียวกันถ้าเป็นฝ่ายอกุศลให้เกิดโทษทุกข์ ก็เลิกเสียถ้าเป็นกุศลให้เกิดสุขเป็นกำไรก็ ทำพูดคิดต่อไปแม้ ในการที่ทำแล้วในคำที่พูดแล้วในเรื่องที่คิดไปแล้ว ก็ให้พิจารณาพิจารณาว่าเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลให้เกิดโทษทุกข์หรือให้เกิดสุขเป็นกำไรถ้าเป็นอกุศลให้เกิดโทษทุกข์ก็บอกก็เปิดเผย จะทำให้แจ้งในพระศาสดาหรือในสพรหมจารีซึ่งเป็นวิญญู ผู้รู้ทั้งหลายแต่ถ้าเป็นกุศลให้เกิดสุข เป็นกำไรก็ให้มีปีติโสมนัสใน การที่ทำคำที่พูดเรื่องที่คิดอันเป็นกุศลนั้นและก็ตั้งใจศึกษาปฏิบัติอยู่ ในกุศลธรรมทั้งหลายทั้งกลางวันทั้งกลางคืนพระพุทธเจ้าตรัสสอนให้พิจารณาพิจารณาความประพฤติทางกายทางวาจาทางใจของตนดังนี้ ในการทั้งสามคือในการ ก่อนที่จะทำ ในขณะที่กำลังทำ และแม้ทำไปแล้ว อันรวมถึงพูดคิดด้วยเหมือนอย่างใช้กระจก เงา ครั้งก่อนเป็นแว่นส่องแว่นส่องหน้า มองดูหน้าของตนเองเพื่อที่จะได้รู้ว่าหน้าของตนเอง เป็นอย่างไรจะตกแต่งอย่างไรให้งดงามการใช้แว่นส่อง คือปัญญาพิจารณาดูความประพฤติของตนเอง ก็เพื่อที่จะได้รู้ความประพฤติตนเองว่าเป็นอย่างไรจะได้ตกแต่งความประพฤติของตนเองให้งดงามด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เป็นฝ่ายกุศลให้เกิดสุขมีสุขเป็นวิบากพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสต่อไปว่าสมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้ ปฏิบัติ ชำระกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตนให้บริสุทธิ์ในอดีตที่ล่วงไปแล้ว ก็ดีหรือที่จักมีในอนาคตยังไม่มาถึงก็ดีที่มีอยู่ในปัจจุบัน ก็ดีก็ต้องใช้วิธี พิจารณาพิจารณาเหมือนอย่างใช้แว่นส่องดูตนเองดูความประพฤติของตนเองดังที่ตรัสสอนนั่นเพราะฉะนั้น จึงได้ตรัสสอนสรุปว่า จงศึกษาว่า เราจะพิจารณาพิจารณาทำพูดคิดทางกายทางวาจาทางใจ ดังนี้การปฏิบัติดังกล่าวนี้แหละคือเอหิปัสสิโกจงมาดูคือเป็นการที่เรียกร้องตนเองนี่แหละให้มาดูดูความประพฤติของตนเองดูจิตใจของตนเองก่อนจะทำอะไร จะพูดอะไรจะคิดอะไรก็ใช้แว่นส่อง พิจารณาพิจารณา กำลังทำกำลังพูดกำลังคิดก็ใช้แว่นส่องพิจารณาพิจารณา ทำแล้วพูดแล้วคิดแล้วก็ใช้แว่นส่องพิจารณาพิจารณาเพื่อที่จะได้ละส่วนชั่วที่เป็นอกุศล เพื่อจิตจะได้ประกอบส่วนดีที่เป็นกุศลเป็นการชำระตน คือชำระกายวาจาใจชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใสการปฏิบัติในสติปัฏฐานก็เป็นการปฏิบัติที่เป็นเอหิปัสสิโกท่านจงมาดู เจ้าจงมาดู คือเป็นการเรียกตนเองให้มาดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมการที่มาดูกำหนดก็เป็นสติใจตั้งกำหนด ก็เป็นสมาธิรู้ก็เป็นปัญญา หรือญาณกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นสติและข้อต่อต่อไปก็เป็นสติ และก็จะเป็นสมาธิเป็นปัญญาเนื่องกันไป ต้องมีเอหิปัสสิโกดังนี้จึงจะเป็นการปฏิบัติในสติปัฏฐานได้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป